ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Exiles Rabbit นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้ด้วยนะ เฮ้ย วันนี้เรา มาทัวร์แมป 1.18 กันนะครับ ก็เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะ แจกตัวแมป Skyblock 1.17 ด้วย เพราะว่าเราคงจะมาเล่น 1.18 กันแบบจริงจังนะครับ ก็ เอาจริงคือแมปมัน สวยมากเลยนะ เรามาอยู่ใต้ดินกันนะครับตอนนี้ แมป มันดูมีอะไรให้เราสำรวจมากกว่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเท Skyblock เลยแล้วกัน แล้วก็ มาโฟกัสที่ 1.18 นะครับ ช่วงนี้พี่ก็ งานเยอะมากเลยนะครับ ก็เลย พักเรื่อง stream แล้วก็เรื่องช่องไป พักหนึ่ง เพราะว่า อย่างที่บอกครับว่างานยุ่งมาก ขยับไมค์แป๊บหนึ่งนะ โอเค อ๋อ คือชอบที่มันเป็นแบบว่า เหมือนมีโลกใต้ดินมาให้เราสำรวจเลยนะ เนี่ยดูดิ แต่เดี๋ยวแมปนี้เราจะไม่ใช้นะ เพราะว่า เหมือนเราแบบขี้โกงอ่ะ เราแอบมาสำรวจก่อนหน้าไง เดี๋ยวมันไม่เซอร์ไพรส์ นี่เป็นบ่อลาวาเลยอ่ะ ดูดิเพชรหาง่ายขึ้นเยอะเลยนะ เห็นไหมเพชรหาง่ายขึ้นเยอะเลยอ่ะ พวกแร่ต่างๆมันก็หาง่ายขึ้น ไหนมีเพชรอีกไหม แต่ว่าความเสี่ยงมันก็เพิ่มขึ้นมั้ง ใช่ไหม แต่รู้สึกได้ว่าเพชรหาง่ายขึ้นนะ เนี่ยว่าเรามาเนี่ยเราเจอแบบ2โหนดเลยเนี่ย มันเพชรหรือเปล่าเอาไม่ใช่มัน แต่ถ้าเราอยู่แถวๆเนี้ยแล้วเราก็ลองเดินหาดู เราก็มีโอกาสเจอเพชรเยอะขึ้น เยอะขึ้นเยอะเลยอ่ะ ยังไม่ได้ดู patch note นะว่าเขาเพิ่มอะไรมาบ้างใน 1.18 แต่คาดว่าน่าจะ หลักๆก็คงเกี่ยวกับgenerate map นี่แหละ อุ้ย อันนี้เป็นทะเลสาบเลยอ่ะเนี่ยดูดิเพชรอีกแล้วเนี่ย เนี่ยเพชร เมื่อกี้เห็นเพชรตรงนี้แวบๆเนี่ยนี่ก็เพชร นี่ก็เพชร นู่นก็เพชร นี่ก็เพชร เพชรเต็มไปหมดเลยครับ แต่เราบินครับ ว่ายน้ำมันช้านี่ ก็ อัปเดตรอบนี้เพชรน่าจะหาง่ายขึ้นแล้วก็ คิดว่า Netherite น่าจะหายากขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองไป survey นรกดูไหมนรกไหมมีอะไรใหม่ๆหรือเปล่า ต้องบอกไว้ก่อนว่าพี่ยังไม่ได้ อ่าน patch note มาเลยนะว่าช่วงนี้แบบยุ่งมากจริงครับงานเยอะมาก ก็เลยเดี๋ยวมาดูแบบพร้อมกันทุกคนแล้วก็เดี๋ยวไปมั่วเอา บน stream เลย เหมือนนรกจะ เหมือนเดิมไหม คิดว่า เหมือนเดิมนะ คิดว่าเหมือนเดิมครับ อาจจะมีอะไรมาแบบ มาเพิ่มเติมแต่ว่าเรายังไม่ได้อ่าน patch note เราก็เลยไม่รู้นะ แต่ดูคร่าวๆแล้วก็เหมือนเดิมครับ ตรงนี้ปราสาทใหญ่มากเลยเป็นอะไรนะเป็นซาก ปราสาทใช่ไหม ไม่น่าจะมีอะไรมั้ง มันบั๊กเหรอเนี่ย อันนี้มันเป็น shader ของ 1.17 นะครับ พี่ยังไม่รู้ว่า shader มันมาหรือยังพี่ก็เลยใช้อันนี้ไปก่อนมันอาจจะแบบ อ้าว เฮ้ย ก็ดวงดีเกิน แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับว่าแบบนี้เราจะ ไม่ใช้นะ เพราะว่าแบบเหมือนเราแบบขี้โกงมาอ๋อมันเกิดกลางน้ำเลย มันก็เลย ไปโผล่ใต้ดินให้เรา ลองดูก่อนว่าข้างบนเหมือนกับว่าเขาเปลี่ยนตัว generate map ใหม่มาด้วย นี่มันกำลังคิดอยู่ว่าเราแบบ อาจจะทำคอนเทนต์เดินสำรวจนะ เดินแบบเดินเปิด map ไปเรื่อยๆสำรวจ map ของ 1.18 แล้วก็อาจจะหาที่ไม่ที่มันแบบ เด็ดๆเลยในการสร้างบ้าน แต่ว่ายังไม่ได้ตัดสินใจนะครับว่าเราจะ เอายังไงกับ stream ดีเฮ้ยเดี๋ยว เนี่ยดูดิอันนี้มัน โอ้ เขาเรียกว่าไงอ่ะไอ ตัว respirator อ่ะไอที่หายใจใต้น้ำกับ ขุดใต้น้ำเร็วน่าจะจำเป็นนะ เพราะว่าดูแบบดูภูเขาดูอะไรดูแม่น้ำดูทะเลสาบอะไรเงี้ย มันดูใหญ่มากเลยนะ งั้นบอก shader มันอาจจะ bug ไปบ้างนะครับ เพราะว่ามันเป็น shader ของ 1.17 นะ โอ้ เดี๋ยวเราไปเดินสำรวจใน stream แล้วก็ คือตั้งเป้ามาเดี๋ยวจะตอนลงคลิปเนี่ย เราจะแจกแมพ Skywalk ไม่รู้พูดไปหรือยังลืมละ แต่ว่าเราจะแจกแมพ Skywalk 1.17 ด้วยนะครับ แล้วก็จะถ้าใครสงสัยว่าเอ๊ะ Skyblock คืออะไรนะ แปลว่าเป็นคนดูใหม่นะ ก็เดี๋ยวเราจะแจก Skywalk 1.17 ไปเลย ตอนที่ลงคลิปนี้ แต่ว่าคลิปนี้เราคง มาเดินทัวร์อย่างเดียวนะ ไม่ได้มาเล่นนะครับ อันนี้เราจะมาทัวร์ map หน่อยว่า มีอะไรน่าสนใจไหม อยากเห็น ไอ้นี่จังเลยอ๋อเปลี่ยนเกมหมดไม่ได้ คือแบบอยากเห็นชั้นใต้ดินอ่ะโอ้เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นหญ้าเหรอ อยากเห็นป่าที่เป็นแบบเป็นป่าใต้ดินอะเราเห็นแต่เป็นไอ้นี่นะ เป็นหินอย่างเงี้ย ป่าใต้ดินไปไหนหมด เนี่ยดูดิ คิดว่าตัวหายใจใต้น้ำอ่ะ กับยาขุดเอ้ยกับ enchant ขุดใต้น้ำน่าจะจำเป็นเนี่ยเพชรอีกแล้วเนี่ย เพชรเยอะมากเลยนะดูดิโอ้โหตรงนี้เป็นน้ำหมดเลยอ่ะ เป็นน้ำหมดเลยนะเนี่ย ตันเลยอ่ะ เฮ้ยน่าสนใจเหมือนกันนะ มาสร้างบ้านในเนี้ยเนี่ย สร้างบ้านในนี้แล้วก็เหมือนแบบ เป็นห้องทดลองลับใต้ดินนะได้ใต้น้ำอะไรเงี้ยใต้ทะเลโอ้ คือแบบ map มันตื่นเต้นมากเลยนะ ขนาดนี้เรามาแบบ มาเป็น spectator มาเช็ค map เฉยๆนะครับอันนี้ มันดูสวยอะ มันเป็นวิวใหม่ที่เราแบบไม่เคยเห็นด้วยมั้ง ใน Minecraft อะใช่ไหม มันเขาใส่ตัว biome ที่แบบเป็น biome หญ้าใต้นะใต้นะใต้ดินมาหรือยัง ไม่แน่ใจนะ แต่เดี๋ยวเราหลังจากเราอัพคลิปนี้เราจะไปนั่งอ่าน patch นะครับ แล้วก็เดี๋ยวขึ้น stream จะได้ ดูฉลาดหน่อย ได้เลยเดี๋ยวโดนบูลลี่ อ๋อนี่ไงนี่ไง มี คือจริงๆอยากได้ biome นี้มานานแล้ว รู้สึกว่าถ้าเรา สร้างบ้านอยู่ตรง biome พวกเนี้ยมันจะสวยนะ biome ยากเนี่ย ข้างบนมันเป็น biome ปกติไหม โอ้เขาแยกชั้นกันแล้วนี่นะ เดี๋ยวนะ ข้างบนเป็น ocean ลงมา ลงมาปึ๊บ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 ลงมาเป็น lush cave คือในโซนถ้ำก็จะเป็นแบบ biome แยกต่างหากของตัวนี้แทนเลยนะเดี๋ยวนะ ตรงนี้มัน โอ้ อย่างที่บอกอ่ะ มันเป็นวิวที่แบบแปลกใหม่มากเลยนะ เพชรอีกแล้ว มันเป็นวิวที่แปลกใหม่มากเลยครับตรงนี้ สวยสวยชอบนะ อยากลองกินนมดูจังว่า อยากลองกินนมปิดตัว vision ของ night vision ดูนะ นมอยู่ไหนเนี่ย ไม่ได้เล่นนานนะครับ เฮ้ยดูดิ คือแบบขนาดเราไม่มี night vision ยังสวยเลยอะเห็นไหม เดี๋ยวเราเอาตรงนี้เป็นภาพปกแล้วกัน แต่ว่า มันมืดแท้ อ่ะ โอเค ก็ เดี๋ยวเราจบเท่านี้แล้วกัน แวะมาบอกเฉยๆว่าเราจะมาเล่นกันละ ยังไม่ได้อ่านนะแต่ตรงนี้ดูดิ ชอบตรงนี้จัง คือตรงนี้สวยมากเลยนะ มีแบบ มีบ่อลาวาให้เราด้วยนะ เพชรเต็มไปหมดเลยครับ แล้ว shader เรามันโกงนะ คือแร่มันเรืองแสงนึกออกไหมเห็นไหมเพชรมันเด่นมากเลยอ่ะ คือแบบเพชรมันโคตรเด่นเลยครับ พวกแร่ต่างๆนะ แต่เดี๋ยวเราจะอัปเดต ขอเวลาอัปเดตสักหน่อยนะครับ อาจจะ ใช้เวลาอัปเดตพักหนึ่งนะ แต่เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะลงไว้ก่อน แล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะขึ้น stream ใน Nimo ไปก่อน ยังไม่ขึ้น stream ใน YouTube นะครับ เพราะว่า ยอดผู้ติดตามใน YouTube ยังน้อยอยู่อ่ะ เดี๋ยวถ้าเราอาจจะย้ายมานะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ stream ใน Nimo ไว้นะครับ ปกติแล้วเรา stream 6 โมงเย็นนะครับ เป็นต้นไปทุกวัน ถ้าว่างนะ ถ้า6 โมงเย็นไม่ขึ้นก็แปลว่า ไม่ขึ้นครับ ช่วงนี้คืองานเยอะมาก แต่ว่าอยากทำคอนเทนต์อยู่นะครับ ไม่ได้ทิ้ง คือไม่ได้ทิ้ง ไม่ได้อู้ หรือว่าขี้เกียจหรือว่าอะไรนะ แต่ว่า งานเยอะมากเลยครับ ก็เลยไม่มีเวลา แต่ว่าเห็น 1.18 มันเข้าแล้วก็แบบ เฮ้ย สักหน่อยนะ เรารอคอยวันนี้มานานละ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราจะเปิดแมปใหม่ แล้วก็เจอกันใน stream นะครับ บ๊ายบายครับ